บอกบอกวันที่อีกครั้งหนึ่งนะวันที่วันนี้วันอาทิตย์ค่ะวันอาทิตย์ที่ยี่สิบสองพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสาม หลวงแม่ใคร่ครวญประเด็นเรื่องการบวช เราอ่านช่วงนี้นะคะเราอยู่ในช่วงที่เราอ่าน พระไตรปิฎกเล่มที่สี่เล่มที่ห้าลงไปในพระวินัยต่างๆนะคะแล้วก็ลงไปถึงรายละเอียดของการบวชแม้กระทั่งการใส่รองเท้าการไม่ใส่รองเท้าสารพัด หลวงแม่มาทบทวนทำความเข้าใจว่าในสมัยพุทธกาลนั้นเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้แล้วพระองค์ ทรงลังเลนะลังเลที่จะสอนทำไมถึงลังเลพระองค์ไม่แน่ใจเหรอตรัสรู้แล้วยังไม่แน่ใจอีกเหรอไม่ใช่ค่ะลังเลเพราะว่า สาระที่ได้ รู้แจ้งเห็นธรรมนั้นมันละเอียดอ่อนเหลือเกิน มนุษย์ทั่วไปปุถุชนคนธรรมดาทั่วไปจะเข้าใจหรือไม่เข้าใจหนอเราจะเสียเวลาเปล่ากระมังนะคะพิจารณาว่าสมควรที่จะดับขันธ์ปรินิพพานไปเลยไหมถ้าดับขันธ์ปรินิพพานไปเลยก็จะเป็น ปัจเจกพุทธะขอบคุณค่ะเป็นปัจเจกพุทธะนะคะไม่มีใครรู้ว่าท่านบรรลุไปแล้วนะคะร้อนถึงท้าวมหาพรหมสหัมปติท้าวมหาพรหมเนี่ยเป็นพรหมชั้นสูงเนี่ยนะคะจะอ่านใจของ คนอื่นได้อ่านใจของพระพุทธเจ้าว่าพระพุทธเจ้าคิดอย่างนี้ร้อนอาจเลย สหัมปติพรหมร้อนอาจเลยเพราะว่าถ้าหากว่าพระพุทธเจ้าตัดสินใจที่จะไม่สอน พวกเราก็จะไม่ได้ประโยชน์เลยไม่ได้ประโยชน์จากการตรัสรู้ธรรมของพระองค์ท่านเลยก็รีบรีบลงมาเลยนะคะ กัตถอัญชลีอายาจถะลงมาคุกเข่าขอให้พระพุทธเจ้าสอน โดยที่ทำความเข้าใจว่าทำความเข้าใจด้วยกันทั้งสองฝ่ายคือทั้งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเองและ ท้าวมหาพรหมเองว่าคนที่จะได้รับประโยชน์จากคำสอนของพระพุทธองค์น่ะจะมีจำนวนน้อย นะคะคนที่จะไม่ไม่เข้าใจจะดูหมิ่นดูแคลนจะมีจำนวนมากกว่าแต่เอาเถอะ เพื่อประโยชน์เพื่อประโยชน์สำหรับคนจำนวนน้อยก็ควรสอนเปรียบเหมือนดอกบัวสี่เหล่าจำได้ไหมคะนะคะบัวเหล่าที่สี่ที่ขึ้นมาพ้นน้ำนั่นนะคะจะได้รับประโยชน์จากคำสอนเหล่านั้นที่อยู่ในโคลนในตมก็มีเยอะนะที่จะเป็นอาหารของของเต่าปูปลา ช่วยไม่ได้ละช่วยไม่ได้ก็เป็นอาหารของเต่าปูปลาไปที่ขึ้นมาพ้นน้ำก็จะได้รับ ประโยชน์จากคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์จึง ตัดสินพระทัยที่จะอยู่สอนสรรพสัตว์ ทบทวนแล้วนะคะหลวงแม่เล่าคัดช็อตนะคะผู้ที่ท่านโปรดผู้ที่ท่านโปรดคือปัญจวัคคีย์จำได้ไหมคะปัญจวัคคีย์ปัญจแปลว่าห้านะปัญจวัคคีย์ปัญจวัคคีย์เนี่ยห้ารูปเนี่ยเขาใช้ดำเนินชีวิตเป็นนักพรตนักบวชแล้วยัง เป็นเขาเป็นนักพรตนักบวชแล้วเพราะฉะนั้นจะต้องให้วิถีกับเขาอีกไหมไม่ต้องให้วิถีกับเขาอีกแล้วไม่ต้องให้วิถีการเป็นนักพรตนักบวชเขาเป็นอยู่แล้วนะคะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือทั้งห้า ห้าคนนะคะห้าห้ารูปเนี่ยบรรลุธรรมบรรลุธรรมทีละคนทีละคนทีละคน ตกลงทั้งห้ารูปเนี่ยบรรลุธรรมหมดตรัสรู้เป็นพระอรหันต์หมดก่อนที่จะบวชนะ ใช่ไม่ใช่นะคะเพราะฉะนั้นห้ารูปเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีเลยว่าพระพุทธเจ้าไม่ได้มาบวชเรา การบวชไม่ใช่เงื่อนไขข้อแรกนะคะไม่ใช่เป้าประสงค์ข้อแรกเป้าประสงค์ก็คือตั้งใจที่จะนำคำสอน ที่ตัวเองประสบการณ์ที่ตัวเองตรัสรู้เนี่ยนะคะมาเผื่อแผ่กับคนอื่นเพื่อว่าคนอื่นจะได้ตรัสรู้ธรรมด้วยนี่คือเป้าหมาย นี่คือเป้าหมายนะคะเพราะฉะนั้นปัญจวัคคีย์ทั้งห้าเนี่ยบรรลุธรรมแล้วจึงขอออกบวช การออกบวชจำเป็นไหมเป็นนักพรตนักบวชอยู่แล้วพระพุทธเจ้าก็รับสั่งว่าไงเออจงเป็นภิกษุเถิดนั่นหมายถึงว่ายอมรับเข้าสู่สังฆะของพระพุทธเจ้า สมณะพวกนี้จึงเรียกว่าสมณะศากยบุตรจำได้ไหมที่เราอ่านในพระพระไตรปิฎก ทีแรกนะมันยังไม่มีศาสนาพุทธนะแต่กลุ่มเนี้ยกลุ่มที่ตาม สมณะที่เป็นศากยะเนี่ยที่มาจากตระกูลศากยะเนี่ยเรียกว่าสมณะศากยบุตร ใช่ไม่ใช่พวกเราก็เป็นศากยธิดาใช่ไหมใช่ไหมลูกลูกจะทำความเข้าใจนะคะ เขาก็ไม่ต้องไปสอนเขาเรื่องการบวชนะนะคะเพราะวิธีการบวชเขามีอยู่แล้ววิธีการเป็นนักพรตนักบวชเขามีอยู่แล้ว จีวรเขาก็เผลอๆเขาก็ใส่ใส่ผ้าผ้าอะไรล่ะผ้าเรียบง่ายน่ะนะคะ วิถีชีวิตของของของ นักบวชนักพรตนักบวชนะเขาก็ใส่สีประมาณนี้ค่ะสีประมาณนี้เขาเรียกว่าสีเปลวไฟสีเปลวไฟทำไมเขาถึงเน้นเปลวไฟมากเห็นไหมพระพระในศาสนาพราหมณ์พระฮินดูนะเวลาที่ทำพิธีอะไรเนี่ยเขาต้องบูชาไฟนะคะจะแต่งงานก็ต้องเดินรอบกองไฟเห็นไหม ถือกองไฟเป็น เครื่องชำชำระสีเปลวไฟนี่เป็นสีแห่งความการชำระชำระสิ่งที่เป็นมลทินเพราะเผลอๆเขาก็แต่งตัวอย่างนี้อยู่แล้วนะคะในการบวช ห้ารูปนะเรา ไม่เจอนะไม่เจอข้อความที่บอกว่าให้มีจีวรให้มีบาตรนะไม่มีใช่ไหมเพราะว่าวิถีชีวิตของเขาเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วนะคะที่มากำหนดเรื่องบาตรเนี่ยเพราะว่าต้องการที่จะให้ต่างจากเดรัจฉี นอกศาสนาอื่นที่เขาเคร่งมากเขาไปขออาหารกินขออาหารในมือนะคะกลับมาก็มากินอาหารในมือหมดแล้วยังไม่พอก็ไปขอใหม่เนี่ยจึงต้องมีบาตรในศาสนาพุทธ ห้ารูปนี้บรรลุธรรมก่อนก่อนที่จะบวชก่อนที่จะได้รับเข้าเป็นสังฆะของ พระพุทธเจ้า ของสมณะโคดม ต่อจากนั้นนะคะก็มีฆราวาสฆราวาสที่ยังอยู่ในทางโลกเลยนะคะเช่นพระยสะเป็นต้นนะคะพระยสะและบรรดาเพื่อนน่ะพระพุทธเจ้าก็ รู้ว่าการที่จะสอนธรรมขั้นลึกซึ้งสำหรับคนพวกนี้เป็นไปไม่ได้วิธีการสอนของพระองค์จึงสอนอนุปุพพิกถาจำได้ไหมเป็นขั้นๆมานะคะสอนให้รู้อะไรให้ทานมี ความดียังไงนะคะจะมีผลยังไงทานศีลสอนเรื่องสักขะก็คือสวรรค์สวรรค์นั้นเป็นยังไงเพื่อให้รู้ว่าสวรรค์นั้นในท้ายที่สุดแล้วมันก็ไม่ได้ไปไหนหรอกนะคะแล้วอะไรกามกาม โทษแห่งกามโทษแห่งกามแล้วก็เนกขัมมะ พอสอนคนพวกนี้นะคะสอนคนพวกนี้ซึ่งเป็นคนทางโลกโดยสิ้นเชิงนะคะทำให้ใจของเขาอ่อนลงจำได้ไหมที่เราอ่านนะคะพอใจของเขาอ่อนลงแล้วอ๋อใช่พอพระเจ้าสอนแล้วเออจริงเออใช่เออใช่มาเรื่อยเลยนะคะห้าขั้นตอน พอจิตน้อมมาถึงตรงนี้พระพุทธเจ้าจึงสอน อริยมรรค ขอโทษอริยสัจสี่นะคะสอนเรื่องทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคตอนนี้เข้า เชฟละนะคะเชฟเข้าเข้าเรื่องเข้าราวแล้ว ถึงจะ ขอออกบวช ถึงจะขอออกบวชนะคะให้เห็นถึงคุณของเนคขมมะนะคะคนพวกนี้ก็ขอออกบวชเสร็จสับแล้วก็บรรลุธรรมบรรลุธรรมเพราะฉะนั้นบรรดาพระอรหันต์หกสิบรูปที่พระพุทธเจ้าส่งออกไปประกาศธรรมนะให้ไปตามคนละทิศกันนะอย่าไปซ้ำกันเพื่อว่าจะได้หกสิบ หกสิบทิศไม่ใช่แต่ไปซ้ำกันก็เหลือแค่สามสิบทิศนะคะไปต่างคนต่างไปโดยกำกับว่าจงยังประโยชน์ตนและประโยชน์ท่านให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิด ไม่ได้ให้ไปเพื่อตัวเองนะตอนนี้ไม่ได้ไปเพื่อตัวเองแล้วสิเพราะบรรลุแล้วเนี่ยใช่ไหมเพราะบรรลุแล้วต่างคนต่างบรรลุธรรมแล้วนะคะต่างคนต่างอะไร พรหมจรรย์จบแล้วนะคะหน้าที่ต่างๆจบแล้วเพราะฉะนั้นไปประกาศเนี่ยที่ไปประกาศเนี่ยเพื่อประโยชน์สุขของคนอื่นแหละนะคะเอาสิ่งที่ตัวเองได้ค้นพบเนี่ยสิ่งที่ตัวเองได้พ้นทุกข์เนี่ยนะคะเอาไปเล่าขานให้คนอื่นฟัง พอออกไปก็มีญาติโยมศรัทธามีฆราวาสมีชาวบ้านศรัทธาก็พระอรหันต์หกสิบรูปเนี่ยก็พาญาติโยมพวกนั้นน่ะกลับมาหาพระพุทธเจ้าเพื่อมาขอบวช เพื่อมาขอบวชจากพระพุทธเจ้านะคะอ้าวตอนนี้พระพุทธเจ้าก็สงสารว่าเออไม่ต้องลำบากหรอกไม่ต้องลำบากเดินทางกลับมาหาพระพุทธเจ้าหรอกท่านเองน่ะกดล้วนแล้วเป็นอรหันต์ทั้งนั้นใช่ไหมท่านเองน่ะบวชได้ จะมีญาติโยมที่คนไหนที่เขาอยากจะบวชนะท่านบวชได้เอาแล้วบวชยังไง จึงเกิดวิธีการบวชขึ้นวิธีการบวชแรกนะคะไม่นับเอหิภิกขุนะคะไม่นับที่พระพุทธเจ้าประกาศให้เข้ามาเป็นสงฆ์ในในกลุ่มของท่าน ถามถามพระพุทธองค์ก็อธิบายว่าให้ประกาศ <coughs> ให้รับ ไตรสรณาคมให้รับไตรสรณาคมให้มีมีจีวรอย่างนี้ให้นั่งกระโยงอย่างนี้ผ้าเฉวียงบ่าเฉวียงเปิดเปิดไหล่ขวาอย่างนี้นะคะพนมมือกล่าวคำขอไตรสรณาคมอย่างนี้ การบวชโดยไตรสรณาคมจึงเกิดขึ้น จึงเกิดขึ้นนะคะการบวชภิกษุนะการบวชภิกษุเริ่มต้นจากไตรสรณาคมแต่พอต่อมาต่อมาเนี่ยนะคะมากขึ้นค่ะคนขอบวชมากขึ้นนะคะจำเป็นต้องมีการบวชโดยสังฆะ พระพุทธองค์ก็ให้บวชโดยยติจตุถกรรมวาจาจตุถะแปลว่าสี่นะคะประกาศอย่างนี้ค่ะประกาศว่าคนนี้คนขอบวช อุปสัมปทาเปกขะอุปสัมปทาเปกขะคือผู้ขอบวชธรรมวนาเป็นลูกศิษย์ของธรรมนันทาขอขออุปสมบท สงฆ์หากมีคนใดมีข้อใดสงสัยอยากจะไถ่ถามไม่ยอมรับให้แสดงตนบัดนี้ประกาศสามครั้งประกาศสามครั้งปรากฏว่าสังฆะเงียบพอสังฆะเงียบก็ สวดครั้งที่สี่สวดครั้งที่สี่ประกาศว่าคนนี้ลูกศิษย์คนนี้ได้รับเข้าสู่สังฆะแล้วถือเป็นการอุปสมบทถือเป็นการอุปสมบทพอมีการ อุปสมบทแบบนี้นะคะพระพุทธเจ้าทรงยกเลิกการให้การบวชแบบไตรสรณาคม นะคะยกเลิกอันนั้นนะคะนั่นนับแต่นี้ไปเราจะถือการบวชแบบนี้นะและสังฆะสังฆะที่มารวมกันเนี่ยเพื่อที่จะมายอมรับคนคนนี้เข้าสู่เข้าสู่คณะสงฆ์เนี่ยสิบรูป สิบรูปพอต่อมาหลายปีต่อมาน่าจะวิธีการบวชอย่างนี้ไปได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะศาสนาพุทธก็เผยแพร่ออกไปออกไปนอกแคว้นมคธออกไปจนถึงแคว้นจำปาใช่ไหม อวันตีอวันตีนะคะซึ่งห่างไกลค่ะไปทางตะวันตกแล้วก็เฉียงใต้ลงไปห่างไกลก็ปรากฏว่า มีพระโสนะเนี่ยพระบวชใหม่จากอวันตีนะคะที่ย้อนกลับมากราบพระพุทธเจ้าเนี่ยต้องรออยู่ถึงสามปีเพราะว่าไม่มีพระครบสิบรูปเพราะฉะนั้นเมื่อมากราบพระพุทธเจ้าเนี่ย <coughs> พระอุปัชฌาย์ของท่านก็คือท่านมหากัจจานะ บอกว่าขอให้ขอพระพุทธเจ้าพิจารณาข้อนี้ทีนะคะว่ารอนานเหลือเกินกว่าจะบวชพระได้แต่ละรูปเนี่ยรอนานเหลือเกินขอให้พิจารณาเงื่อนไขสิบรูปน่ะนะคะลดหย่อนลงมาได้ไหมพระพุทธเจ้าก็เลยเป็นอนุบัญญัติของข้อนั้นนะคะที่ว่าเวลาที่จะบวชเนี่ยต้องมีสิบรูปลงมาว่าถ้าเป็นมัชฌิมประเทศถ้าเป็น เมืองศูนย์กลางที่มีพระมากเนี่ยขอให้มีพระที่จะมาเป็นพระอันดับในการทำสังฆกรรมเนี่ยอย่างต่ำสิบรูปแต่ถ้าเป็นจังหวัดที่ห่างไกลเมืองที่ห่างไกลก็สามารถจะบวชได้ถ้ามีห้ารูป นะจะเห็นจะเห็นเงื่อนไขของการบวชนะคะที่ทำให้ง่ายเข้าแต่ก็มีนะ พระผู้ใหญ่พระที่เป็นพระเถระนะคะที่แม้ว่าจะมีอายุพรรษาแต่ไม่ฉลาด ไม่สามารถสอนธรรมะได้จึงต้องมีการแต่งตั้งว่าคนที่จะบวชที่จะเป็นอุปัชฌาย์เนี่ยต้องเป็นพระเถระที่รู้ธรรมวินัยเป็นพหูสูตรนะคะมีความสามารถในการที่จะฝึกฝนอบรม อุปสัมปทาเปกขะในการที่เขาจะขอบวชเนี่ยนะคะได้เงื่อนไขการบวชมันก็มาอย่างนี้ จุดประสงค์แรก การบวชนั้นน่ะเป็นไปเพื่อ การบรรลุธรรม เป้าหมายของการบวชคือการบรรลุธรรมส่วนการบวชเนี่ยเป็นเพียงหนทางที่จะนำเราไปสู่การบรรลุธรรมเพราะฉะนั้นเวลาบวชเนี่ยยังพูดอยู่จนปัจจุบันนี้แต่มันกลายเป็น เปลือกเปลือกนะคะก็คือบอกว่า สัพพทุกขานิสรณะเราจะเพียรทำทุกข์ให้สิ้น นิพพานสัจฉิกรณัตถายะเราจะทำพระนิพพานให้แจ้งเรายังพูดกันอยู่เนี่ย ที่จะบวชวันที่ห้าเนี่ยยังพูดกันอยู่นะคะแต่ในความเป็นจริงปรากฏว่ามาบวชทำไมเนี่ยมาบวชให้พ่อแม่ค่ะ ไม่ใช่แหละไม่ใช่เป้าหมายของการบวช ดั้งเดิมน่ะก็คือต้องการที่จะ ออกจากทุกข์ต้องการที่จะออกจากทุกข์อันนั้นเป็นเป้าหมายวิธีการก็คือการออกบวชแต่เวลานี้นะคะกลายเป็นถือเอาการออกบวชขึ้นมาเป็นตัวตั้ง แล้วก็ ออกจากทุกข์น่ะ ลืมไปแล้ว พอบวชเสร็จสรรพแล้วก็เข้าไปติดกับในวงจรของความทุกข์มากไปกว่าเดิมก็มี ก็มีนะคะเพราะฉะนั้นเราอย่าพลาดในการที่ เป้าหมายกับวิธีการ เราพลาดเราทิ้งเป้าหมายแล้วเอาวิธีการเนี่ยมาเป็นตัวตั้งมาเป็นจุดมุ่งหมายของการบวชของเราเราก็จะผิดไปจาก จุดประสงค์เจตจำนงของพระพุทธเจ้าในการที่เราเป็นชาวพุทธเราประกาศตัวเป็นชาวพุทธเนี่ย ใครมาแตะศาสนาพุทธไม่ได้นะศาสนาพุทธจะต้องอยู่ในกฎหมายเนี่ยนะคะกฎหมายมันมีมาทีหลังพุทธศาสนาด้วยซ้ำนะคะไม่ต้องไปให้ความสำคัญมากถึงขนาดนั้น เมื่อเราเรียกตัวเราเองว่าเป็นชาวพุทธเนี่ย เรารู้หรือเปล่าว่าพระเจ้าสอนอะไร ตั้งหลักให้ได้ก่อนนะคะเพราะฉะนั้นเมื่อเราเรียกตัวเราเองว่าเราเป็นชาวพุทธเราต้องรู้ว่าพระพุทธเจ้าสอนอะไรและ เราศรัทธาเราศรัทธาในสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนเราอยากจะเป็น อยากจะเข้าถึงคุณลักษณะที่ทำให้เจ้าชายสิทธัตถะบรรลุธรรมเป็นพระพุทธเจ้านี้คือเป้าหมายของเราโดยเฉพาะคนบวชนี้ควรจะเป็นเป้าหมายของเรานะคะอย่าพลาดไปจากเป้าหมายเป้าหมายหลักถ้าเราไม่พลาดจากเป้าหมายเราจะไม่มีปัญหาที่เรามีปัญหาเพราะเราพลาดไปจากเป้าหมายหลักแล้วเราเอาวิธีการเข้าสู่เป้าหมายมาเป็นตัวตั้งแทน ถ้าเราทำความเข้าใจอย่างนี้นะคะ เราจะเป็นสังฆะที่มีความงดงามมากขึ้นเราจะเป็นสังฆะที่ปฏิบัติธรรมด้วยมีความสุขมากขึ้นพูดอะไรก็จะไปในทางเดียวกันเพราะว่าเป้าหมายร่วมกันเป้าหมายร่วมกันนะคะขอให้เราเป็นชาวพุทธที่น้อมใจสักการะองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งพระองค์นี้ในพุทธกัปนี้นะคะตลอดขึ้นไปจงจนถึงพุทธกัปอื่นๆที่ผ่านมาแล้วนะคะขอให้เราน้อมใจสักการะพระพุทธองค์ สาธุค่ะ